ข่าวสารฉับไวต้องไทยสยามนิว จังหวัดลพบุรีออกหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้ประชาชน ณ วัดป่าโพธิขัตติยธรรม อำเภอสระโบสถ์ จังหวัดลพบุรี เมื่อวันที่ สิบแปด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกา ที่วัดป่าโพธิปักขัตติยธรรม ตำบลสระโบสถ์ อำเภอสระโบสถ์ จังหวัดลพบุรี นายอำพล อังคภากรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี พร้อมด้วยนางสุวจี สิริปัญโญ นายกเหล่ากาชาดจังหวัด คณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการประจำจังหวัดลพบุรี ออกหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้ประชาชนประจำปีงบประมาณ พอศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทั้งนี้เพื่อบริการประชาชนรับฟังปัญหาความเดือดร้อนและความต้องการของประชาชน เพื่อที่จะได้ดำเนินการแก้ไขได้อย่างรวดเร็ว และตรงตามความต้องการอย่างแท้จริง นำความสุขรอยยิ้มมามอบให้กับพี่น้องประชาชนถึงพื้นที่ ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีกล่าวฝากกับประชาชนในพื้นที่ตำบลสระโบสถ์และตำบลใกล้เคียงว่าขอให้พี่น้องประชาชนทุกคนสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ และมีความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ที่อยู่คู่สังคมไทยมาอย่างช้านานเป็นศูนย์รวมจิตใจของปวงชนชาวไทย ที่ทำให้เกิดความรักความสามัคคีของคนในชาติ และเนื่องจากเข้าสู่ช่วงฤดูหนาวขอให้ระมัดระวังเรื่องการเกิดอัคคีภัย ภายในบ้านและระบบไฟฟ้าภายในบ้านตรวจเช็คให้เรียบร้อยพร้อมใช้งาน รวมถึงปัญหาหมอกควัน เน้นย้ำพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่รณรงค์หยุดเผาเศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร เพื่อป้องกันการเกิดมลพิษที่เป็นภัยร้ายแรงต่อส่วนรวม รวมถึงครอบครัวและตัวเองสำหรับการออกหน่วยบำบัดทุกข์จากส่วนราชการต่างๆของจังหวัดที่มาร่วมให้บริการพี่น้องประชาชน โดยเฉพาะการตรวจสุขภาพของผู้สูงอายุ ตรวจวัดแว่นสายตา การทำหมันสุนัขและแมว รวมถึงเชิญชวนให้พี่น้องประชาชนสมัครเข้าร่วมโครงการสังฆประชานุเคราะห์ของคณะสงฆ์จังหวัดลพบุรี ที่จะช่วยบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นของผู้ประสบภัยได้รับความเดือดร้อนด้านที่อยู่อาศัย นอกจากนี้ยังมีบริการอื่นๆ ซึ่งทั้งหมดเป็นบริการฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ทั้งนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีและหัวหน้าส่วนราชการ ได้ร่วมกันมอบเงินกองทุนพัฒนาเด็กชนบท ในพระบรมราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในการอุปการะเด็กชนบท การมอบเงินสงเคราะห์พมจ ถุงยังชีพแก่ผู้ประสบภัยทางสังคมของกาชาด จากนั้นได้เยี่ยมชมกิจกรรมการให้บริการประชาชนของส่วนราชการต่างๆ อาทิ การมอบแว่นสายตาผู้สูงอายุและผู้ยากไร้ การรับบริจาคโลหิตจากภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่สองจังหวัดลพบุรี กิจกรรมทอดผ้าป่ากองทุนแม่ของแผ่นดิน การให้ความรู้ด้านกฎหมาย การออกบูธนิทรรศการและเปิดรับสมัครเข้าร่วมโครงการสังฆประชานุเคราะห์ หนึ่งร้อย ร้อยดวงใจของคณะสงฆ์จังหวัดลพบุรี รถโมบายเคลื่อนที่ส่งเสริมการอ่าน การตัดผมฟรี การทำหมันสุนัขและแมว และบริการอื่นๆให้ประชาชนในพื้นที่อีกมากมายจากส่วนราชการของจังหวัดลพบุรี ซึ่งเป็นการพบปะระหว่างผู้บริหารของจังหวัดกับประชาชนในพื้นที่ที่ห่างไกล ในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้กับประชาชนอีกด้วยนำเสนอข่าวโดยไทยสยามนิวออนไลน์ข่าวภูมิภาค สนธยาศรีดีลำดับภาพรายงาน สวัสดีครับ